สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปนี้พี่อารีจะมาพูดถึงการสร้างแพทเทิร์นซับในหรือการทำซับใน ไม่ว่าจะเป็นซับในเสื้อกระโปรงกางเกงชุดแสกชุดเดรสนะคะ ชุดไหนๆก็ตาม ทีนี้หลักการของเขามันมีนิดเดียวเอง มันไม่ได้ยากนะ แต่ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เช่น บางทีเราไปดูวิธีการสอนไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามรวมไปถึงของพี่อารี ในหลายๆคลิปพี่อารีก็ไม่ได้สอนในส่วนของการทำซับใน แต่ถ้าพี่น้องบางคนเนาะมีผ้าที่บางเราก็อยากตัดในแบบนี้แหละ แต่เรามีผ้าบางเราอยากใส่ซับใน หรือเราอยากจะใส่ซับในเพื่อให้สวมใส่แล้วรู้สึกสบายนะคะ จะทำยังไงดี ในเมื่อไม่มีใครสอนหรือหายากมาก ให้เรามองง่ายๆเลยนะคะ พี่อารีจะมาแบ่งปันเคล็ดลับแบบง่ายๆสุดแล้วนะ ก่อนอื่นให้เราเข้าใจก่อนว่าในส่วนของชิ้นนอก โดยส่วนมากนะคะ แบบพื้นฐานเลย ชิ้นนอกและซับในตัดเท่ากัน ใช้แพทเทิร์นชิ้นนอกมาทำซับในได้เลยนะคะ แต่จะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่เราจะต้องดัดแปลง เช่นความยาวนะคะหนึ่งคือความยาว เพราะว่าซับในมันต้องสั้นกว่านะคะ ต้องสั้นกว่าชิ้นนอกอยู่แล้ว อย่างเสื้อนะคะ ถ้าเสื้อบางทีพี่อารีก็จะให้เขาสั้นอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วก็ได้ อย่างถ้าเป็นกางเกงโดยส่วนมากแล้วเราก็คงไม่นิยมใส่ซับใน เว้นแต่ว่าอาจจะเป็นกางเกงสีขาวเนาะ สมมุติว่ากางเกงขายาว เราก็ทำซับในให้มันสั้นลง ก็คือตัดให้ต่ำกว่าในส่วนของเป้าหรือโคนขาไปนิดนึง นอกนั้นก็คือตัดเท่าชิ้นนอกไปเลยนะคะ ตัดเท่าชิ้นนอกไปเลย แค่ทำให้มันสั้นลงนะ อันนี้ในส่วนของกางเกง ทีนี้ในส่วนของพวกกระโปรงนะคะ กระโปรงก็ตัดเท่ากับตัวกระโปรงได้เลย ใช้ตัวกระโปรงนะคะ ชิ้นนอกนั่นแหละมาตัดเป็นซับใน แต่ว่าในส่วนของขอบเอวเราก็ไม่ต้องสนใจ อันนี้เอาเฉพาะตัวกางเกงตัวกระโปรงตัดเท่าแต่ความสั้นให้เขาสั้นกว่าตัวชิ้นนอกไปประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วแล้วแต่แบบนะคะ อันนี้แล้วแต่แบบ แต่ถ้าเป็นกระโปรงที่ยาวมากๆ โดยส่วนมากแล้วเราก็คงทำซับในให้ประมาณเข่าหรือเลยเข่าขึ้นมาหรืออาจจะยาวกว่าแค่นั้น โดยที่ไม่ต้องยาวตามชิ้นนอก แต่ตัวนะคะ แต่ตัวโครงสร้างของเขาใช้ชิ้นนอกได้เลยนะ อันนี้ในส่วนของกระโปรง ต่อมาในส่วนของชุดเดรส หรืออาจจะเป็นประเภทเสื้อก็ได้นะคะ ประเภทเสื้อ ถ้าเป็นที่มีแขนนะคะซับในเราก็จะทำเฉพาะในตัวนะคะในตัวเสื้อแต่แขนเราไม่ได้ทำซับในเพราะฉะนั้นในการตัดก็ตัดเท่าชิ้นนอกไปเลยยกเว้นความยาวแค่นั้น ทีนี้อีกอย่างหนึ่งในส่วนของเสื้อก็คือแขนกุด ถ้าเป็นแขนกุดนะคะให้เราตัดเล็มของชิ้นซับในตัดเล็มช่วงไหล่เข้ามานิดนึงนะคะแต่ว่าชิ้นนอกของเราปกติเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู ที่เป็นแขนกุดแบบนี้นะคะถ้าเราตัดชิ้นด้านซับในเท่ากับชิ้นนอกเลยเวลาเราเย็บประกอบกันนะคะแล้วมันจะทำให้ชิ้นซับในมันแลบออกมานะคะแลบออกมาไม่มากก็น้อยนะทีนี้ให้เราเล็มซึ่งก่อนที่เราเล็มเราก็ตัดให้เท่ากับชิ้นนอกไปเลยนะอย่างตัวนี้พี่อารีอันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะแต่ว่ายกตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าพี่อารีตัดตั้งแต่สมัยพี่อารีเริ่มเย็บผ้าใหม่ๆนะคะ ตัวนี้สมมุติว่าเราตัดเท่ากับชิ้นนอกไปเลยแต่ในส่วนของ ตั้งแต่บ่าหน้าก็คือประมาณนี้เนาะตั้งแต่บ่าหน้าตรงนี้อ้อมหน้าหลังนะคะ ช่วงไหล่ ให้เขา สั้นหรือสั้นกว่าเล็กกว่าชิ้นนอกไปประมาณ1กระเบียด ก็คือตัดเท่าตัดเท่าชิ้นนอกเลยแต่เล็มออกประมาณ1กระเบียดเพราะเวลาเราเย็บนะคะเล็มตั้งแต่นี่เลยนะ วงแขนหน้ามาถึงนี่ประมาณช่วงบ่านะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเท่าเดิมเลยไม่ต้องไปทำอะไรเขาแค่ช่วงนี้เอง พอเราเย็บออกมามันจะได้ไม่แลบออกไปข้างนอกนะคะอันนี้ถือว่า ยังไม่ สมบูรณ์แบบเลยเพราะว่าการทำซับในเหมือนพี่อารีแบบนี้เนาะที่จริงช่วงคอตรงนี้เราจะต้องใส่สาบนะใส่สาบมันถึงจะสวยสาบก็คือเราจะใช้ชิ้นที่เป็นชิ้นผ้าด้านนอก นะมาตรงนี้แล้วก็ติดป้ายแบรนด์ตรงนี้นิดหนึ่งมันก็จะโอเคสวยงามนะคะตัวนี้พี่อารี นานแล้วตอนนั้นก็ยังทำซับในไม่ค่อยเป็นเหมือนกันก็เลยออกมาได้ประมาณนี้ ออกมาประมาณนี้อันนี้คือแบบใส่ซับในเก็บทั้งตัวแล้วก็ในส่วนของไหล่นะคะพี่อารีก็ตัดเท่ากันเลยโดยไม่ได้เล็มออกเพราะฉะนั้นก็จะมีแบบแลบๆออกมานิดนึงนะคะมันจะแลบๆออกมาแบบนี้แลบๆออกมานิดนึงเพราะว่าเราตัดเท่ากัน นะอันนี้ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำ ซับใน แต่ เทคนิคนี้นะคะสามารถทำเฉพาะแพทเทิร์นธรรมดาทั่วไปอย่างเสื้อที่มันเข้ารูปหรืออะไรพวกนี้ได้แต่ถ้าเป็นเสื้อหรือชุดที่ ใส่ยางใส่อะไรนะ ที่มันเป็นพริ้วๆฟูๆหรือจีบอะไรเยอะแยะก็ อาจจะต้องใช้เทคนิคการทำแพทเทิร์นที่เป็นซับในนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่อันนี้แบบพื้นฐานจะประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสวัสดีค่ะ